สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับจารย์หนึ่งครับ
ครับ
วันนี้มาดูกันในคลิปของตัว หน้าปัดเรือนไมล์
ซิงอ่ะอ๋อครับ
ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ หลังจากที่เราปล่อยคลิปไปในส่วนของตัวระบบ iStop นะครับของเครื่องยนต์
ครับ
Mazda
ครับ
ว่าการทำงานของระบบ iStop เป็นยังไง
ครับ
นะครับ วันนี้ก็มีเวลามาทำในคลิปของในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ ซี เอ็กซ์ ห้า
อืม
ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ
ครับ
ว่ามีฟังก์ชันใช้งานอะไรบ้าง
อืมตรง
วิธีรีเซ็ตต้องทำยังไง
ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ใช่ไหมครับอาจารย์
ตรงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับที่สามวงกลมนั่นแหละของ
ครับ
ซี เอ็กซ์ห้า
อืมครับ
แต่ตัวนี้ผมเล่นเป็นตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวท็อปแล้วกัน
ตัวท็อปอืมครับผม
ดีเซล นะครับ ก็อาจจะฟังก์ชันแตกต่างกันในบางอัน
ใช่ครับ
นะครับ แต่ระบบการทำงานก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ครับยังไงผมพาอาจารย์หนึ่งไปดูฟังก์ชันเลย
ครับ ได้ครับ
ว่ามีอะไรบ้างและวิธีรีเซ็ตเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เชิญเลยครับอาจารย์หนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาดูฟังก์ชันหน้าปัดเรือนไมล์ของ ซี เอ็กซ์ ห้า เลยครับอาจารย์หนึ่งเชิญครับ
ครับ
ผมให้ดูอันแรกก่อนครับอาจารย์หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว เอส พี ตัวท็อปนะฮะของตัวเอ่อตัว
ครับ
เอ็กซ์ ดี ฮะของตัวดีเซลนะครับ
ครับ อ่าฮะ
มีรูปรถนะครับ แล้วก็มีเส้นขีดนี่คือ
อืม
lane keep
ครับ
นะครับเรนรถที่มีระบบ lane keep นะครับ ตัว เอส พี ดีเซลแล้วก็ตัว เอส พี เบนซินกับตัว เอ็กซ์ ดี
อืมครับ
ก็จะมีระบบนี้ให้ นะครับก็ความเร็ว
อ๋อ
หกสิบ ออกนอกเลน
ครับ
ก็เตือนเรา
เตือนเราอืมครับ
ถูกต้องครับ ตัวต่ำลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
อุณหภูมิภายนอกนะครับ
อืม
อุณหภูมิภายนอกก็จะเป็น สามสิบสาม องศาซีณปัจจุบันนี้นะครับ
อืมครับ
ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นกิโล
ครับ
ที่เราใช้งานมาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
ว่าเราใช้งานมาแล้วกี่กิโล
อืมครับ
นะครับ ตัวต่ำลงมานะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ นี่จะเป็นตัวในส่วนของตัวบอกแรงว่าน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังของเรา ตอนนี้วิ่งได้อีกกี่กิโล
อืม อ๋อ ตัวนี้เขาบอกตัวนี้เป็นอืมอ๋ออาจารย์มันเป็นม่านวัดด้วยนี่
บอกตรงนี้เลยนะครับ เป็นม่านวัดข้างล่างด้วยที่เป็นดิจิตอลนะครับศูนย์
อ๋อครับเป็นม่านวัดได้ด้วย
ถึงหนึ่ง
ครับ
นะครับ ถ้าหนึ่งก็คือเต็มถัง
อืม ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะบอกว่าหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง สามส่วนสี่
ครับ
นะครับ ก็อยู่ในนี้หมดเลย
อืม ครับ
อ่ะทีนี้วิธีอยากจะกดเช็คเขาแล้วครับว่า
ครับ
ให้หน้าจอหน้าปัดตัวนี้เปลี่ยนต้องทำยังไงนะครับ
ครับ
ลูกค้าดูตรงนี้ครับ เห็นคำว่า info เนาะ
ครับ
นะครับ info ตัวนี้นะครับลูกค้าก็กดครั้งแรกเลย
อ่า
ผมเล่นเลย ดูหน้าปัดตรงนี้ไปด้วย
อืม
ผมกด info ครั้งแรกปุ๊บ มันจะบอกว่า trip A ครับจานหนึ่ง
อืม ครับ มันจะเปลี่ยนสถานะไป
อ่ามันจะเปลี่ยนสถานะไปเป็น trip A นะครับ trip A ตัวนี้นะครับ
อืม
ก็จะบอกว่าที่เป็นรูปถนนขีดนะครับ
ครับ
ระยะทางที่เราวิ่งมาแล้วกี่กิโล
ครับ
แล้วก็วงกลมขีดนะครับ
อืม ด้านล่างครับอาจารย์
ด้านล่างครับ ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่
อ๋อ บอกกิโลเมตรต่อลิตรด้วยนี่
ถูกต้อง average กิโลเมตร
ไม่เหมือนสมัยก่อนนะอาจารย์เนาะ
ต่อลิตร สมัยก่อนจะเป็นลิตรทับร้อยครับจานหนึ่ง
อืม ต้องมาคำนวณอีก
คำนวณฐานร้อยอีกของเราไม่ต้องฮะของเราเพียวๆเลย
โอ้ อืม
นะครับ
ครับ
ก็บอกเลยว่า เจ็ดสิบแปดจุดสาม กิโลเมตรรถวิ่งมาแล้วนะครับอัตราการประหยัดมันก็
ครับ
เจ็ด
อืม ครับ
กิโล
ไม่ต่อลิตร
ต่อลิตรนี่คร่าวๆ
ครับ
ผมวิธีรีเซ็ตเขานะครับ
ครับ ครับ
ก็กด info ตัวนี้ค้างไว้นะครับจานหนึ่งแล้วหน้าจอก็จะเปลี่ยนเลย
อืมครับ
กดค้างไว้ปุ๊บรีเซ็ตเลย นี่คือวิธีรีเซ็ตเขา
อ๋อ เหมือนเราจะตั้งทริปใหม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยอาจารย์
วันนี้ผมจะไปพัทยา
อืม
ก็กดรีเซ็ตได้ว่าวัดระยะทางเท่าไหร่อ่ะ
ครับอืม
อีกอันนึงนะครับ
ครับผม
ผมจะให้ดูในส่วนของตัว info อีก ผมกดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันจะบอกว่าทริป B
จะเปลี่ยนสถานะจาก A ไปเป็น B
ถูกต้องครับ ก็มี A กับ B เหมือนกันนะครับ
อ๋อ เหมือนเอาไว้จับกิโลการเดินทางไปเดินทางกลับใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องอาจจะไปทริป A ไม่อยากลบทริป B เออไม่เออไปทริป A แล้วไม่อยากลบออก อยากจะตั้งเป็นทริป
อืม
B ใหม่
ครับ
นะครับ แต่ลองสังเกตดูนิดนึงนะครับทั้งสองทริปเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีม่านวัดข้างบนให้เราด้วยนะ
อ๋อ
คุณเอ่อคุณคุณลูกค้ากับอาจารย์หนึ่งเห็นไหมคำว่าศูนย์ไปถึงยี่สิบไปถึงสี่สิบ
ครับ อ่าอ่า
นะครับก็คืออันเดียวกันกับตัวนี้ครับ แต่เป็นม่านวัดให้เรา
อ๋อ เหมือนเป็นม่านให้ดูด้วย
เป็นม่านให้ดูด้วยนะครับนะครับ
โหเท่อะชอบเลย
แล้วก็วิธีรีเซ็ตเขาเหมือนเดิมครับอาจารย์หนึ่งก็กด
ครับ
info ตัวนี้แช่ไว้ก็จะลบออกไป
ครับ
เหมือนกันอ่ะอีกอันนึงผมจะดูเมื่อกี้ทริป
อืม
A ทริป B กดอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของ Service Due ครับ
Service Due อ๋อ
Service Due ตัวนี้ให้เฉพาะ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ที่ขึ้นดูหน้าปัดได้นะครับมา
อันนี้ผมสามารถเช็คจากหน้าปัดได้เลยไม่ต้องเข้าไปที่หน้าจอ
ได้เลยฮะ
เอ็ม แซด ดี ไหมอาจารย์
เอ็ม แซด ดี ไม่ต้องครับ ถ้าเป็น Mazda สอง
อืม
Mazda สาม
ครับ
ซี เอ็กซ์ สาม
ครับ
ต้องดูผ่าน
เอ็ม แซด ดี
เอ็ม แซด ดี
อืม
แต่ของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ Service Due ขึ้นบอกเราเลยว่า
ครับ
เหลืออีกกี่เดือนเข้าถึงกำหนดเช็คระยะแล้ว
ครับ
คุณลูกค้าดูตัวนี้ครับ มันบอกว่าสี่
อ๋อ
เดือน
ครับ
นะครับ เก้าพัน กิโล นั่นหมายความว่าเดือนเนี่ยอีก
อืม
สี่ เดือนเนี่ย
ครับ
จะถึงกำหนดเช็คระยะแล้ว
อ๋อครับ อันนี้ผมก็วิ่งในประมาณ
นะครับ
เก้าพัน โลอาจารย์
วิ่งได้อีก เก้าพัน โลหรืออีกสี่
มันก็จะทอนลงทอนลงไปเรื่อยๆ
เดือน มันจะลบลงลบลงลบลง
อืม
เหลืออีกประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
มันจะเตือนอาจารย์หนึ่งแล้วว่า เอ้ย
ถึงเวลาละ ถึงเวลาละ
ถึงเวลาแล้วเตรียมเงินมาจ่ายค่าน้ำมันเครื่องได้แล้วนะ
อ๋อ ครับ
นะครับ ก็จะเป็นรูปประแจขึ้นมาแล้วก็มีภาษาอังกฤษว่า
ครับ
oil change
อืม ครับ
มาให้เรานะครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวผม
อาจารย์ผมสังเกตนิดนึงครับด้านบนมันจะมีบอกเรื่องตัวอุณหภูมิของเครื่องยนต์ด้วย
เชิญครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ข้างบนนะครับก็เป็น
อ่าฮะ
ห้าสิบ เป็นร้อยนะครับ
ครับ
จริงๆ สมัยก่อนถ้าเกินร้อยขึ้นไปเนี่ย
ถือว่า overheat
overheat แล้วนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนของตัว ซี ห้า เรานะครับ
อืม ครับ
มันให้ถึง ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเลย
ร้อยสามสิบ ถึงจะเป็นขีด
อืม
แดง
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเลย ร้อยสามสิบ มาถึง C แล้วนี้เขาใช้เซลเซียสเนาะ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่า overheat แล้ว
อืมครับ
นะครับก็ถ้าไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมก็ไม่เป็นไรนะอาจารย์หนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็สามารถมีมาตรวัดบอกเราข้างบน
อืมมีม่านวัดด้วย
นะครับ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่มีม่านวัดเนาะ
ตัวอื่นยังไม่มีมาตรวัดครับ
ครับ
ครับ ตัวอื่นจะเป็นดิจิตอลที่เป็นสีฟ้า
อ่า เป็นรูปคล้ายๆเรือใบเนาะ
เป็นรูปเรือใบ เรือใบสีฟ้าความ
แต่จริงๆสัญลักษณ์คือเป็นตัวอุณหภูมิแหละ
อุณหภูมิความร้อนเครื่องยนต์ยังไม่ได้ที่มันจะเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
แต่ถ้าอุณหภูมิความร้อนเครื่องยนต์ได้ที่แล้วมันจะหายไป
อืม ครับ
นะครับ นั่นคือตัวมาด้าสองมาด้าสามแล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม
แต่ถ้าเป็นสีแดงครับอาจารย์
ถ้าสีแดง overheat แล้วฮะต้องจอดแล้วฮะไม่จอดยกเครื่องฮะ
อืม อ๋อครับผม
นะครับแต่ในส่วนของ ซี เอ็กซ์ ห้า ก็จะเป็นมาตรวัดบนให้เรา
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วผมกดอีกครั้งหนึ่งครับจานหนึ่ง
ครับ
info เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็จะกลับมาในส่วนของ lane keep
อืม
เหมือนกันนะครับ
พูดง่ายๆ มันมีแค่สี่สถานะตรงหน้าปัด
ถูกต้องครับ ฟังก์ชันแรก
ครับ
lane keep
ครับ
ฟังก์ชันที่สองครับ Trip A
ทริปเอครับ
ที่สามครับ
ครับ
Trip B
อืม
ที่สี่ครับ Service Due
ครับ
อีกอันหนึ่งครับ ก็จะกลับมา
เป็นหน้าหลักให้
หน้าหลักให้เรา โอเคนะครับ
อืมครับ โอเค
ก็นี่คือคร่าวๆของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า
สี่ห้า
All New ถือว่า All New แล้วกันเพราะตัวใหม่ยังไม่มา
ครับ ครับ อาจารย์ผมถามนิดนึงครับตรงนี้มันมีในเรื่องของตัวบอกเรื่องของวัดรอบเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
เชิญครับ
ทางซ้าย
ถูกต้องครับ
ทางซ้ายเนาะ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางครับอาจารย์
ทางซ้ายเป็นวัดรอบนะครับ อันนี้เป็นความเร็ว
ความเร็วบอก speed ให้
บอก speed ให้ว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ
นะฮะ
ก็
อืม
ศูนย์ถึงสองร้อยหกสิบนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นวัดรอบให้นะครับตำแหน่งเกียร์
วัดรอบ
P นะครับ
ครับ
ก็จะมีบอกเรานะครับบอกเกียร์นะครับ
ครับ
เกียร์ P นะครับ ก็มาเกียร์ R
อืม ครับ
อ่าบางท่านก็แนะนำไปในตัวแล้วกัน P ก็คือ park จอดนะครับ
ครับผม
R ก็คือถอย N คือว่างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ D คือ drive คือไป แล้วก็ของเรามีเล่น
อืม
manual ได้นะกันโดยการนะครับ ที่จะตบมาตรงนี้นะครับ ตบสถานะจาก D มาเป็น M
เอ็ม อืม
แล้วหน้าจอจะเปลี่ยนเป็น M ให้เรานะครับ แต่จริงๆ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเฉพาะรถจอดนะ
อืมครับ
แต่ถ้าวิ่งอยู่จะขึ้น เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เรื่องของเขา
ครับ
พอเขาวัดที่รอบเครื่อง
อืม ครับ
แต่หลังจากนั้นเขาจะไม่เปลี่ยนให้เราแล้วครับจานหนึ่ง
ครับ
เขาก็เลยมีบวกกับลบตรงนี้ครับจานหนึ่ง
อืม ครับ
บวกกับลบให้ แล้วก็สามารถ change ได้ด้วยเลยครับจานหนึ่ง ผมดึงบวกลงมานะ บวกคือดึงลงมาครับ
ครับ
เป็นเกียร์สองละ
เป็นเกียร์สองแล้ว
เกียร์สามไม่ได้ครับ เพราะรถผมไม่ได้วิ่งตอนนี้
อ๋อรอบไม่ได้
รอบไม่ได้ลบก็ลบไป
ครับ
เอามันนั่นแหละครับ
อืม
ถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างผมก็ เป็นวัยรุ่นอย่างผมก็เอามันนิดหนึ่ง
เอ่อ วัยรุ่นอย่างอาจารย์เนาะ
ใช่ครับก็เอามันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
โอเค วันนี้นะครับก็ฟังก์ชันหน้าปัดเรือนไมล์คร่าวๆในเบื้องต้นให้เรานะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ หน้าปัดครับ คร่าวๆนะครับ ที่อาจารย์ทำให้ดู
ครับนี่เป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ
ครับ
จริงๆไม่คร่าวแล้วก็ชีวิตจริงอะนะครับฟังก์ชันหน้าปัดเรือนไมล์ของ
ครับ
Mazda All New ซี เอ็กซ์ ห้า
ครับ
ปี สองพันสิบแปด แล้วกันเนาะ
อืม
นะครับ ว่าการใช้งานและการรีเซ็ตเป็นยังไงนะครับ
อืมว่าตัวเขามีอะไรมั่งสถานะอะไรมั่ง
ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็พยายามทำให้หลายๆอย่างไม่ให้รวมกัน
ครับ
นะครับ ก็อยากให้ทำในส่วนที่มันแบบแยกออกไปเผื่อเผื่อ
แยกไว้
เอฟ ซี หรือลูกค้าบางท่านอยากจะไปซอยดูว่า
เจาะจงว่า
เจาะจงว่า
ฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไงแบบนี้ทำงานยังไง
ถูกต้อง ครับ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์หนึ่งมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ครับ
แต่คลิปหน้าผมว่าจะลองเล่นเป็นบลูทูธบลูทูธหน่อยนะครับ
บลูทูธ อ่ะ
จะได้
เห็นถามมาเยอะเหมือนกัน
ถามมาเยอะเหมือนกันว่าเชื่อมยังไงเชื่อมแล้วทำไมไม่มีเพลงขึ้น
ครับ
นะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์หนึ่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ